สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเช่นเดิมครับวันนี้เราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์ ไปเริ่มกันเลยนะจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะเนี่ยแว่วมาจากป่าไผ่สีม่วงไม่ใช่แค่เพียงซือหาวนะแต่ยังมีหินตีเทพเจ้าแม้แต่ชิงยี่ก็ยิ้มบางไม่คิดว่าจะนะไม่คิดว่าผู้สืบทอดตำหนักเซียนจะหนีเตลิดไปเช่นนั้นประเดี๋ยวพบกันใหม่จำต้องบอกความจริงแก่เขามิเช่นนั้นจะไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยหินตีเทพเจ้ากล่าวเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ซือหาวหัวเราะอย่างมีเรศนัยไม่ต้องคิดก็รู้ว่าหากผู้สืบทอดตำหนักเซียนรู้ความจริงจะแสดงสีหน้าอย่างไรค่ายกลยังไม่ถูกทำลายเขากลับเป็นดังนกตื่นกลัวลูกศรชิงหนีไปก่อนทิ้งก้อนหินอย่างรู้กับวัตถุล้ำค่าอย่างอื่นไว้มันเป็นความอัปยศอดสู คาดว่าเขาต้องกากเลือดแน่นอนถูกคนเล่นละครตบตาตกใจจนทิ้งทุกอย่างไว้แล้วเพ่นหนีในตาชิงยี่เปล่งประกายมองทั้งสองพางปิดปากขบขันในอย่างปิดไม่มิด นะครับหนึ่งคนกับหนึ่งก้อนหินช่างชั่วร้ายสงครามยังไม่เปิดฉากแต่ท้ายผู้สืบทอดตำหนักเซียนเสียขวัญเสียแล้วรีบทลายค่ายกลภายในสองชั่วยามได้หรือไม่อย่าให้เขาย้อนกลับมาทำลาย นำของพวกนี้ไปซื้อหาวเร่ง เราได้ข้าจัดการเองหินตีเทพเจ้าสงบจิตสงบใจนักพจน์ทั้งหลายนอกเขตปลอดมนุษย์กำลังจับจ้องมองเพราะสงครามนี้สำคัญเหลือเกินมันจะเป็นการประลองครั้งใหญ่ระหว่างพ่วงกับผู้สืบทอดตำหนักเซียน ส่งผลกระทบกว้างไกลหากกล่าวตามหลักแล้วมันส่ง มันเป็นสงครามแรกที่อัจฉริยะ ชิงความเป็นใหญ่ในเซียนโบราณที่ดูเดือดที่สุดก่อนหน้านี้ ยังไม่นับยังเนี่ย ไม่คนในขั้นนี้เปิดศึกตัดสินชะตาแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดจับตามองทุกคนต่างก็คาดหวังรอคอยแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรผู้คนคิดไม่ถึงว่าผู้ผลลัพธ์เนี่ยเช่นนี้ยังไม่ทันได้ต่อสู้หนึ่งคนหนึ่งหินก็ชิงโชคชั้นใหญ่ ทำให้ผู้สืบทอดตำหนักเซียนหนีเตลิดเปิดไป มันช่างเหลือเชื่อผู้สูงส่งที่ได้ชื่อว่า ไร้พ่ายในภพนี้กลับถูกแหวงกัดจนแทบจะคลุ้มคลั่งร่างกายครึ่งซีกเป็นแผลเวอะหวะกระดิกตัวไม่ได้ นักพจน์ทั้งหลายทำท่าทางราวกับเห็นผี สีหน้าท่าทางรากอารมณ์มันช่างเหนือความคาดหมายช่างหน้าชังนักข้างคาตำหนักเซียนทองแดงโบราณนอกเขตปลอดมนุษย์เราข้าท่าต่างก็เบิกตากว้างโกรธเกรี้ยวพวกเขาโมโหเดือดดาล ภายใต้ตำหนักทองแดงเก่าแก่ก็มีเสียงขึ้นทับในลำคอเช่นกันมันแฝงอารมณ์โทสะสำหรับตำหนักเซียนแล้วมันเป็นความอัปยศอดสูอย่างมหันต์ บาดเจ็บทั้งที่ไม่ได้ต่อสู้ซ้ำยังหนีเตลิดเปิดเปิง จะทนได้อย่างไรไอเวรจากตำหนักสูงสุด แพ้พ่ายตั้งแต่ปรมาจารย์ชาตินี้จะเหนือธรรมชาติได้หรือต้องถูกสังหารเข้าสักวัน ในตอนนี้เองมีสิ่งมีชีวิตกายจระเข้หัวมังกรปรากฏตัวกลางอากาศตัวใหญ่ดุจคุณเขาพลังท่วมท้นท้องฟ้ากำลังกู่ร้องตะโกนก้องที่นี่สะเทือนจนฟ้าฟ้าดังคืมครับจระเข้เลือดมังกรมันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟทายาทตนถูกสังหารคู่สืบทอดตำหนักเซียนไม่ได้แก้แค้นซ้ำยังบาดเจ็บต้องหลบหนี มันอยากจะกระโจนเข้าไปในเซียนโบราณให้ดูแล้วรู้รอดทุกคนตะลึงเพื่อจระเข้ตัวนี้สามารถฉีกถึงเทพสวรรค์ได้แน่นอนแต่ผู้คนก็เบนสายตามองโลกผ้าภัยแห่งนั้นอย่างรวดเร็วพากันจดจ้องหินอย่างรู้ดูว่าซือหาวจะแย่งมาครอบครองได้หรือไม่ คนมากมายตาร้อนมันเป็นถึงวัตถุวิเศษตำหนักเซียนกลับต้องมาสูญเสียมันไปเช่นนี้ ช่างเหลือเชื่อนักรำลือกันว่าร่างหลักของร่างรองร่างหลักกับร่างรองของผู้สืบทอดตำหนักเซียนประสานกันจะไร้เทียมทานในหมู่คนรุ่นเดียวกันไม่ใช่หรือใหญ่วันนี้จนต่อถึงเพียงนี้หนีตั้งแต่ยังไม่ได้รับ มีคนพูด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการตบหน้านับอย่างเปิดเผยทุกคนสะดุ้งคู่ใดกันอาถรรพ์ผู้ชนีดูถูก นับคู่จาทรงเดชต่อหน้าผู้ยิ่งใหญ่ของตำหนักเซียน ไม่กลัวนำหายนะมาสู่ตนเลยอาหารนั่นสิสูญเสียแม้แต่ทั้งหินยังรู้ร้อยผู้สืบทอดตำหนักเซียนคนนั้นถูกฆ่าหลังปรากฏตัวอีกครั้ง มีคนคู่แดกดันเฮ้อเสียงขึ้นทัดในลำคอแว่วมาจากตำหนักทองแดง เห็นริ้วเครื่องสีเงินกระจายออกมาอย่างรวดเร็วตูมณเส้นขอบฟ้าสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ปานเทพเจ้าปีศาจเยอะโรกาสูงเทียบฟ้ามีปีกสีทองยาวกับคือปีกมีกลิ่นอายน่ากลัวท่วมท้นท้องฟ้าเร็วเคลื่อนที่พุ่งออกมาสลายหายไป ทั้งสิ้นและมีจิตสังหารพุ่งเข้าไปในตำหนักทองแดงทุกคนรู้สึกเสียวสันหลังวาบเขาเป็นใครกันไม่กลัวการเผชิญหน้ากับคู่ยิ่งใหญ่ในตำหนักเซียนการลงมือเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าคลื่นสีทองเข้าไปในตำหนักทองแดงไม่ได้ มันดับสูญภายนอกกลายเป็น รำแสงแล้วกระจายหายไป ผู้ดำรงอยู่ในตำหนักทองแดงย่าลึกอย่างถึง สำแดงภาพสะท้อนผืนฟ้าได้รอคอยร่างจริงออกมารบกันสักตั้งมีเสียงชนิดดังออกมาจากตำหนักทองแดง ตอนนี้อย่าว่าแต่เทพเจ้าทั่วไปเลยแม้แต่เจ้าสำนักก็ตกตะลึงวาจาผู้ยิ่งใหญ่ตำหนักเซียนสะเทือนขวัญผู้คนคนที่ควรค่ายลงมือบนโลกนี้มีไม่มากและหากปรากฏกายต้องเป็นมือดีเย้ยปัตตภีแน่นอนนอกจากนี้คำว่าภาพสะท้อนผืนฟ้า มันมีเวทมนต์อย่างน่าประหลาดทำให้เจ้าสำนักทั้งหลายตื่นตกใจ เพราะน้อยคนที่จะทำได้ภาพสะท้อนดวงดาวที่ว่าหมายถึงแม้กายจะอีกฝั่งของฟ้าฟ้าก็มองข้ามระยะทางทำให้ตน นะปรากฏอีกฝั่งได้ในเวลาอันรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นยังลงมือได้ด้วยพลังอำนาจเช่นนี้ทางเหลือเชื่อเสียจริง เขาเป็นใครกันใหญ่จึงสำแดงวิชานี้ได้เขาอยู่อีกฝ้าของท้องฟ้าแต่กลับสำแดงมันจัดการผู้ยิ่งใหญ่ตำหนักทองแดงผู้คนตะลึงงานจิตใจระสับระส่ายสิ่งมีชีวิตอมตะเป็นเขาในสุดก็รู้ว่าเป็นใครหากซื้อหาอยู่ตรงนี้ก็คงทราบเช่นกันเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่หลุดพ้นจากโลกมนุษย์บัดนี้ปรากฏกายแล้วตาเฒ่าตำหนักเซียนยาววางท่าใหญ่โตหาคิดปองร้ายข่วงปรากฏกาย เมื่อข้ากลับมาจากเขตปลอดมนุษย์ข้าจะปิดชีพพวกเจ้าทีละคน สิ่งมีชีวิตอมตะพูดอย่างอหังการอย่างยิ่งคนตกตะลึงหลายคนรู้ว่า เขาถูกสำนักใหญ่หลายแห่งบีบคั้นให้เข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามอันกว้างใหญ่หายไปนานนมแล้วและตอนนี้เขากลับมาสำแดงภาพสะท้อนพื้นฟ้าจากที่นั่นกล้ารังแกชายหนุ่มของชายหนุ่มคนสำคัญของข้าพวกเจ้าก็ มีลูกศิษย์เช่นกันหากไม่อยากพินาศย่อยยับช่วยว่าง่ายหน่อยสิ่งมีชีวิตตาพูดเสริมด้านหลังของเขามีร่างของชายชราเลือนลางยืนตะงานอยู่ตรงนั้นเห็นได้ชัดว่าอยู่ในเขตปลอดคนด้วยเช่นกัน ทุกสำนักรั้วตะลึงสิ่งมีชีวิตอมตะอยู่ห่างพวกเขาไกลคนละพื้นฟ้าวันนี้สะเทือนภาพเช่นนี้ช่างอหังการไปร้นพ้นบ่งบอกพลังของเขาแกร่งกล้ายิ่งขึ้นแล้วพวกมีคนเช่นนี้หนุนหลังท่านนี้ เป็นราชันผู้ที่รับมือได้ยากและกำจัดยากคิดไม่ถึงเลยมีคนพึมพำมันไม่ชอบมาพากลหากเอ่ยถึงโลกมนุษย์ยังมีต้นหลิวอีกต้นหนึ่งมีคนพูดขึ้น ไม่นานทุกคนก็ปิดปากฉับพลันไม่วิพากษ์วิจารณ์ต่อไปรอเจ้ากลับมาข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเองเสียงดังขึ้นในตำหนักเซียนมันมาจากผู้ดำรงอยู่คนนั้นมันดังกังวานราวกับระฆังทอง สะเทือนมิติผู้ใดกล้าปองร้ายชายหนุ่มคนสำคัญของข้าข้าจะฆ่าล้างบางสำนักนั้นสิ่งมีชีวิตอมตะพูด จากนั้นภาพสะท้อนก็หายไปผู้คนเงียบงันอยู่เนิ่นนานหลายคนจิตใจหนักอึ้งรู้สึกถึงความเย็นสถานภายในโลกผ้าพายเซียนโบราณผู้สืบทอดตำหนักเซียนโชคเรือนร่างกายครึ่งซีกเวอร์วาบาดเจ็บสาหัสเขาอดทนต่อความโกรธเกรี้ยวสงบสติอารมณ์ปรับลมหายใจเงียบๆเพื่อรักษาบาดแผล เสียงประหลาดดังขึ้นมี ริมเลือดสีแดงกำลังไหลออกมาจากร่างกายเขาและถูกรับแล้วเก็บไว้ในขวดหยกอย่างระมัดระวังมันเป็นเลือดเซียน หายากอย่างยิ่ง เป็นที่หมายปองของสำนักทั้งหลายเขาถูกรบกวนยามบำเพ็ญเพียรไม่อาจหลอมรวมได้ชั่วคราวจึงขจัดออกจากร่างกายปิดผนึกไว้ในขวดหยกจากนั้นเขาก็เริ่มรักษาบาดแผลนำผลึกหินขั้นเทพออกมาพานก็ส่องแสงสว่างเจิดจ้าผ้าตา แสงสีทองอำไพ เขาเกินมาลงท้องไปร่างกายเกิดเสียงสายฟ้าคำรามบาดแผลทั้งหมดสมานกันกำลังฟื้นฟูภายในสวนไผ่สีม่วงคายกลดังสนั่นอัคราเจิดจ้าผ้าตา หนึ่งชั่วยามต่อมาหินตีเทพเจ้าก็เปิดเส้นทางเล็กๆทลายค่ายกลจะมีช่องโหว่จากนั้นก็บุกเข้าไป อาหาหินยังรู้ มันร้องตะโกนแล้วพุ่งเข้าไปเตรียมจะ แคะกินปรากฏว่าคู่ซื้อหาวจับมันไว้ ของสิ่งนี้จะสิ้นเปลืองไม่ได้เด็ดขาดเข่งหินตีเทพเจ้าไม่พอใจกัดลงไปอีกคำปรากฏว่าประกายไฟกระเซ็นหินบ้านี่แข็งไม่หยอกแต่คล้ายว่าจะไม่มีวัตถุ วิเศษที่ข้าต้องการหากกินเข้าไป คงใช้มันในอย่างรู้ไม่ได้หินตีเทพเจ้าบนอุบอิบ สุดท้ายก็ยอมอ่อนข้อราทิ้งมัน เป็นหินก้อนนั้นจริงไม่คิดเลยว่าจะถูกนำมาจากตำหนักเซียนชิงยี่อุทานในตาเปล่งประกายแวววับ หนักเหลือเกินซื้อหาตกใจมัน หนักเหลือเชื่อถึงว่าร่ำลือกันว่าอย่าง หนักยิ่งกว่าดวงดาราหากไม่มีค่ายกลสะท้อนโรกาคุ้มกันที่นี่คง ทับจนผืนดินสุด แน่นอน ซื้อหาวนางสาตาวุธมิติออกมาทดลองเก็บเข้าไปปรากฏว่ามันเคลื่อนไหวช้าสุดท้ายก็ถูกเก็บเข้าไปแต่กับทับจนน้ำเต้ามิติแตกละเอียด แม้แต่ศาสตราวุธขั้นเทพก็เก็บมันไม่ได้สุดท้ายซื้อหาวนำหม้อปรุงยาออกมาค่อยๆเก็บมันเข้าไปตกลงไปใน น้ำสายฟ้าดังต่อมครั้งนี้สำเร็จเขาก็ยังรู้สึกว่าหม้อปรุงยาใบนี้ลึกลับไม่คิดว่าจะทำเช่นนี้ได้ ให้เวลาข้าก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นจากนั้นข้าจะมอบหินอย่างรู้ให้เจ้าศึกษาและบรรลุขั้นบำเพ็ญซื้อหาคู่กับชิงยี่ทั้งสองเริ่มตรวจคนที่นี่ป่าไผ่ยังคงมีตำรากระดูกบางส่วนล้วนเป็นบันทึกประสบการณ์ของบรรพบุรุษผู้สืบทอดตำหนักเซียนไม่ทันใด ไม่ทันได้เก็บไปนอกจากนี้ยังมีวัตถุวิเศษอื่นๆเกลื่อนกลาดที่นี่ถูกพวกเขาเก็บไปทั้งหมดทั้งสิ้นจะรอเขากลับมาไหมหินตีเทพเจ้าพูดไม่จำเป็นให้เขาคุ้มค่าที่นี่สักระยะเราไปรอเขาข้างนอกซื้อหาวเก่าดีให้เขาทบทวนตัวเองสักหน่อยฮ่าฮ่าหินตีเทพเจ้าหัวเราะจากนั้นพวกเขาก็จากไปย้อนกลับไปดินแดนชิงหลิงเท่าแก่พญานกปีทองอบของข้าเรียบร้อยหรือยังเสือหาตะโกนหน้าขอป่าเร่อรถ ทุกคนได้ยินก็น่าถอดเสราชันปีศาจคนนี้กลับมาอีกแล้วเขาสังหารผู้สืบทอดตำหนักเซียนสำเร็จแล้วหรือ ยังไม่เรียบร้อยเท่าแก่กากกระอ่วมตึงเครียดอย่างยิ่งสิ่งมีชีวิตชั้นฟ้าแบบนี้จำต้องค่อยๆเคี่ยวแล้วค่อยๆอบดีทำต่อไปรอสงครามนี้ของข้าเสร็จสิ้นหวังว่าข้าจะได้กินพญานกปีกทองซื้อหาพูดจากนั้นเขาก็มองคนอื่นคิดว่าเจ้า คนของตำหนักเซียนใกล้จะโผล่มาแล้วมีใครเนี่ยรู้จักไหมฝากไปบอกเขาว่า ให้มารับความตายเสียผู้สืบทอดตำหนักเซียนปรากฏกายในป่าไผ่สีม่วงเมื่อเห็นความยุ่งเหยิงระเกะระกะหินอย่างรู้หายไปเขาก็หน้าดำคล้ำแดง แผ่เสียงร้องอย่างอดไม่ได้เส้นผมโบกสะบัดแสงสว่างพวยพุ่งไม่นาน เขาก็มาถึงเมืองแห่งแสง ยืนอยู่นอกเมืองแล้วตะโกนรั่นว่า พ่วงออกมาสู้กับข้าสักตั้งวันนี้ข้าจะบั่นคอเจ้าเสียงกูร้องสถานฟ้าสะเทือนดินไปทั่วเมืองแห่งแสงควงออกมาหากไม่อยากตายข้าจะรับเจ้าเป็นทาสได้ผู้สืบทอดตำหนักเซียนตะโกนเสียงดังแต่เท้ามีรายงานว่าเขาอยู่ในดินแดนชิงหลิงผ่านไปเนิ่นนานว่าจะมีคนกล้าเข้ามาใกล้และกระซิบรายงานเขาเช่นเดียวตูมผู้สืบทอดตำหนักเซียนเหินเวหาหายรับไปจากที่นี่ พวงตายเสียเถิดไม่นานเขาก็ปรากฏตัวในดินแดนชิงหลิง เสือหาวพุ่งขึ้นฟ้าพูดว่าในสุดเจ้าก็มาเสียที รอเจ้านานโขแล้วร่างเดิมเป็นร่างมนุษย์หรือหากไม่ใช่ก็ลงกระทะไปอบพร้อมกับพญานกปีกทองเสีย นักพจน์นับระแวกนี้ได้เยร้วนตกตะลึงงัน ก่อนการต่อสู้ตัดสินชะตาราชันหนุ่มคนนี้กลับพูดวาจาเช่นนี้ ทำให้ทุกคนตะลึงพึงเพลิดเจ้าตายเสถิดผู้สืบทอดตำหนักเซียนตะโกนรั่น มือถือทวนวงเดือนกวาดแกว่งไปมาแล้วฟันมิติแยกพุ่งเข้ามาใกล้ตึงขณะเดียวกันซือหาวก็ชูทวน ขึ้นนะต่อโต้เขาชนโคมจนเกิดเสียงดังบาดหูฟาด ฟ้าเนี่ยสั่นสะเทือนรอยแยก สีดำขยายไปทั่วทุกสารทิศ หยุดฟังข้าก่อนหินตีเทพเจ้าตะโกนอย่างหังกากลายเป็นลำแสงพุ่งขึ้นฟ้า ทุกคนต่างก็จับจ้องมัน แม้แต่ผู้สืบทอดตำหนักเซียนก็ไม่เว้นใบหน้าแผ่รังสีอำมหิตออกมาไม่สิ้นสุดในตาเย็นละเยือกดังคมมีดกำลังจ้องมองมันไม่วางตาเอ๊ะเจ้าเปิดเนตรสวรรค์แล้วหรือหินตีเทพเจ้ามองผู้สืบทอดตำหนักเซียนตะโกนก้องว่าถึงว่าจุดสีของเจ้ามีมากเหลือเกินขอบใจเจ้านะพวกเราได้เจอรังลับแห่งหนึ่งของเจ้าควงเองก็เปิดเนตรสวรรค์แล้วขอบคุณแรงสนับสนุนนักพจน์ที่รุมล้อมต่างก็ตกตะลึงคนไม่น้อยรู้ว่าจุดสีคืออะไรไม่คิดเลยว่าจะมีโชคชั้นใหญ่ปรากฏขึ้นเช่นนี้เพียงชั่วพริบตาผมเผ้าของผู้สืบทอดตำหนักเซียนก็โบกสะบัดพลังการต่อสู้เพิ่มพูนเขาเห็นอักขระลึกลับในดวงตาซือหาวมันเป็นสัญญาณของการเปิดเนตรสวรรค์บางคนเปิดเนตรสวรรค์กลางหน้าผาก บางคนอยู่ในดวงตามันไม่เหมือนกันแต่ว่า ลักษณะพิเศษเช่นเดียวกันมันก่อตัวจากอักขระส่องแสงริบระยับเจ้ายั่วโทสะฆ่าสำเร็จแล้วผู้สืบทอดตำหนักเซียนปล่อยอักขระตั้งแต่หัวจรดเท้า รังสี อำมหิตโชติช่วงช่างเถิดเจ้าอย่าไปเอ่ยถึงเรื่องที่เขาหนีเตลิดราวกับนกกลัวลูกธนูทิ้งหินวิเศษไว้ให้เราเลยเสือหาวพูดโบกมือให้หินตีเทพเจ้าถอยไปอาผู้สืบทอดตำหนักเซียนคุ้มข้างเส้นผมราวกับลุกไฟ ลุกไหม้นับขึ้นมาจิตสังหารพุ่งขึ้นถึงขีดสุดสังหารเพียงเสี้ยววินาทีเขากลายเป็นนก ก้าวเสียนตาก็พ่น แสงสีนะครับสีดำเนี่ยปีกสีดำกลางปกคลุมฟ้าดินและกระพือปีกแล้วพุ่งเข้ามากินอายชนิโหดเหี้ยมทารุณส่งเสริมจิตสังหารอันท่วมท้นท้องฟ้าตุ่มเสือหาวแผด ร้องแปลงร่างเป็น สามหัวหกแขนในพริบตาใช้ยาพิเศษจูเหยียนกระโจนออกไปโจมตี ตอบโต้ตึงมันเป็นการปะทะครั้งใหญ่สองฝ่ายรวมมือสุดความสามารถประหนึ่งปีศาจเทพเจ้าเยโรกา สูงเทียมฟ้าสองคนสะเทือนคุมเขาพื้นป่าและเปิด นะระเบิดเนี่ยเป็นตุนโดยพัน ยังดีที่พวกเขาต่อสู้กลางอากาศมิเช่นนั้นอาจก่อให้เกิดพลังทำลายล้างอันน่ากลัว กายก้าวเสียนอมตะ ผู้นะสืบทอดตำหนักเซียนพึมพำร่างกายไปแสงดำเสมือนโชคช่วงอัครามหาศาลพุ่งออกมาเสียนทั้งเก้าสวดมนต์สูงส่ง ส่งเสริมร่างกายแยกออกเป็นเทพเจ้าปีศาจทั้งเก้าซื้อหาวหาได้ตกใจไหมตะโกนเพียงว่าสายฟ้าเก้าชั้นฟ้าทันใดนั้นเมฆดำก็เคลื่อนตัวมาจากทุกสารทิศเขากำลังกระตุ้นสายฟ้าในฟ้าดินชักนำหายนะสายฟ้าขึ้นสายฟ้าปานพื้นทะเล โจมตีไม่เลือกหน้าเทพเจ้าปีศาจทั้งเก้าหลบหลีกไม่พ้นผูกอัคราปกคลุมมีเพียงร่างหลักที่ใช้ทวนวงเดือนฟันมิติแยกแล้วหลบหนีไป ด้วยเหตุนี้เทพเจ้าปีศาจทั้งเก้าจึงมารายหายไปวิ่ง ก้าวกายามาตาปรากฏกายครั้งผู้สืบทอดตำหนักเสียงตะโกนเสียงดังเทพเจ้าปีศาจที่สลายตัวแล้วโผล่มารวมตัวอีกครั้งโอ้โหอย่าบอกนะว่าร่างจริงของเจ้าเป็นนกเก้าเสียนอมตะเสือหาวประหลาดใจเขาพุ่งออกไปดังชิว ฝ่ามือดังหยกอัคราวิเศษรวมตัวหายนะสวรรค์ระเบิดพุ่งไปข้างหน้า อย่างไม่จบไม่สิ้นพากันจู่โจมร่างหลักขณะเดียวกันซือหาวก็เปิด ภูมิคุ้มกันพานุภาพโจมตีผู้สืบทอดตำหนักเซียนเพียงชั่วเดียวคู่เดียวก้าวกายามาตาก็หายไปอีกครั้ง เพราะ พวกเขาเนี่ยก่อตัวจากอัคระ จึงดับสูญภายใต้ความ สามารถของซือหาวปัง ทั้งสองปะทะกันมาแรกหมัดฝ่ามือแรกฝ่ามือต่อสู้ให้ถึงที่สุด ปุบ ผู้สืบทอดตำหนักเซียนกากเลือดพางถอยหลังออกไปเพราะมันไม่ใช่เพียงการปะทะด้วยกายเนื้อเท่านั้น อีกฝ่ายไม่สะเทือนต่ออัคราของเขา แต่หายนะสวรรค์ ของอีกฝ่ายกลับได้ผลชะงัก การปะมือกันในครั้งนี้ผู้สืบทอดตำหนักเซียนเสียเปรียบแล้วสิ่งที่สิ่งมีชีวิตรอบทิศทาง ถอนสีหน้า ผู้สืบทอดตำหนักเซียนผู้มีสมญานามว่าไร้พ่ายเมื่อร่างหลักและร่างรองหลอมรวมเป็นหนึ่งกำลังกากเลือดควงแข็งแกร่งปานใดกันแน่เสือหาตกใจไม่ฝ่ายรวมร่างแล้วก็แข็งแกร่งสมคำร่ำลือ หากไม่ใช่เพราะเขาได้รับประโยชน์จากเส้นทางหินสามพันทางบรรลุถึงขั้นนี้แล้วคงจะเกิดปัญหาแน่นอนเห็นได้ชัดว่าทั้งสองขาดเพียงการบำเพ็ญเพียรพลังเซียนเท่านั้นบัดนี้ล้วน บรรลุขั้นสุดยอดแล้วเซียนพันกร ผู้สืบทอดตำหนักเซียนพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วรอจนกระทั่งความสามารถประหลาดซื้อหาวเรือนไป เขาก็จู่โจมไม่ได้มีเพียงเก้าเศียรแต่ยังมีรายแขนอีกด้วย มือเหล่านี้กำลังประสานดิน สำแดงพานุภาพของเซียนมันเป็นเคล็ดวิชาต้องห้ามวิชาขั้นสุดยอดประจำตำหนักเซียน เห็นได้ชัดว่าเขาโมโหเดือดดาลแล้วจริงๆอยากสังหารซื่อหาวให้ไว ให้ไวนะที่สุดจึงใช้วิธีที่น่ากลัวที่สุดก้าวเสียนสว่างวาบมือเหล่านั้นประสานอินเซียนร่างใหญ่มหึมากำลังก่อตัวขึ้นเบื้องค่ะเบื้องหน้าเขามันน่ากลัวไปร้นพ้นราวกับสามารถกำราบสรรพสิ่งในร่าได้วิ่งเสือหาวขยับร่างกายสามหัวหกแขนขยายใหญ่ขึ้นพร้อมกับปีกขุนเฟิงที่งอกออกมาครั้งนี้มีปีกขนาดใหญ่ ทั้งสิ้นสามคู่ พากันบุกจู่โจมทั้งสามหัวหกแขนก็กำลังส่องแสงฝ่ามือพ่นอักขระสำแดงหัตถ์แห่งสวรรค์เมื่อก่อนเคล็ดวิชาชนิดนี้มีข้อบกพร่องแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันจึงค่อยๆก่อตัวจนกลายเป็นหัตถ์ลึกลับแต่ว่ามันค่อนข้างเรือนรางเพียงแค่ครั้งนี้ซือหาวใช้วิชาสายฟ้าสนับสนุนมันเขาประสานสองเคล็ดวิชาจู่โจมสุดกำลังตึงการปะทะในครั้งนี้ ดุเดือดเรื่อเกินปีขุนเฟิงแผ่ปกคลุมฟ้า อินเซียนกว่าร้างโรคล่าสายฟ้าท่วมท้น นกก้าวเสียนอมตะแผ่ร้องที่นี่เดือดพล่านอัคราเต็มหน้าผาปังทั้งสองกระเด็นออกไปเรือไหลออกมาจากปากและจมูกเงียบสงัดไร้เสียง ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทั้งสองแข็งแกร่งเหลือเกิน ชิงยี่ มีสีหน้ากังวลไม่มีใครนะรู้ดีไปกว่านางว่าเสือหาวแข็งแกร่งปานใด แต่ยังคงกำราบคู่สืบทอดตำหนักเซียนไม่ได้ เมื่อนะครับ ทั้งสองเนี่ยร่างรวมตัวกันก็เหนือธรรมชาติอย่างแท้จริงนางเชื่อว่าหากไม่ใช่ซือหาวเป็นผู้อื่นเมื่อคู่ก็ต้องตายมวดม้อยมรณาเป็นแน่ทางด้านนักพจน์นอกเขตปลอดมนุษย์หาได้คิดเช่นนั้นพวกเขาคิดว่า เมื่อสองร่างรวมกันแล้วคู่สืบทอดตำหนักเซียนควรกำราบอัจฉริยะทั้งหลายในปฐพีจึงจะถูก ไม่คิดเลยว่ายังจะ ยังคงมีคู่ต่อสู้ควงต้านทานเขาได้ ผู้สืบทอดตำหนักเซียนสงบลงแล้วได้สติกลับคืนจากการยั่วโทสะของหินตีเทพเจ้าเขาคิดว่าตัวไร้พ่ายแล้ว คิดไม่ถึงว่าควงจะยิ่งใหญ่เช่นนี้เมื่อเข้าร่วม ร่างแล้วยังฆ่าอีกฝ่ายไม่ได้ ในตาเขาเย็นและเยือกเฉียบคมปาสายฟ้าอัครากระพริบแป๊บป๊าบเขาสุขุมเยือกเย็นมองหาช่องโหว่ ของซือหาวหมายสังหารภายในหนึ่งครั้ง อีกฝั่งหนึ่งซือหาวก็มองหาจุดอ่อนของอีกฝ่ายเช่นเดียวกันปีกคุณเฟื่องด้านหลังใหญ่โตมโหฬารสังหารทั้งสองตะโกนรั่นแล้วพุ่งเข้าหากันอีกครั้งแสงสว่างสีแดงปรากฏขึ้นด้านหลังผู้สืบทอดตำหนักเซียนปีกพญาหงส์งอกออกมา ขนสีแดงงดงามประหนึ่งกระบี่เซียนส่งเสียงเพลงคัดคือกล้องมันเป็นยานวิเศษอย่างหนึ่งแม้จะไม่ใช่เคล็ดวิชาพญาหงส์ที่สมบูรณ์ แต่ก็ถือว่าเป็นวิชาขั้นสุดยอดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นมือของเขายังคงประสานอินสำแดงการผนึกของเซียนกงขังปรากฏขึ้นกลางนภาเตรียมจะพันธนาการซือเหา แสงสวด นะแสงเนี่ยสาดส่อง ทั่วฟ้าต้นไม้เก่าแก่เต็มฟ้าดินทะเลทอทะเลทอผือร้วนนะครับเกิดจากสายฟ้าและซือหาวสำแดงวิชาขุนเฟิง พุ่งออกมาจากทะเลแปรเปลี่ยนจาก ปลาเป็นพญานกการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ช่างน่าตะลึงมันเป็นการหลอมรวมเคล็ดวิชาตุ่มทั้งสองสั่นสะเทือนประเมินการประเมินการในอย่างรุนแรงสุดท้ายนะก็ถอยกระเด็นไป คนละทิศหากกล่าวตามหลักแล้วพวกเขาเป็นตัวแทนของ ขั้นสูงยอดณตอนนี้แล้ว ขาดเพียงก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นตอนนี้สูสีคู่คี่กันแม้จะยิ่งใหญ่เช่นกันขาดเพียงก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้น ศักยภาพก็แตกต่างกันบ้างเจ้าตายเสียเถิดผู้สืบทอดตำหนักเซียนตะโกนเสียงดัง ยามนี้ร่างกายเขาลุกโชนทุกอนูของเลือดเนื้อกำลังส่องแสงมันเป็นการสื่อให้เห็นถึงการเปิดศักยภาพในร่างกายเพื่อใช้ท่าไม้ตายครั้งสุดท้าย เขาเชื่อมั่นอย่างยิ่งเพราะร่างกายหลักและร่างรอง แยกจากกันบำเพ็ญตนต่างก็สะสมขุมพลังในร่างกายเขาสะสมพลังความสามารถได้มากเหลือขนานับซื้อหาไม่กลัวเขาก็สู้สุดชีวิตปล่อยพลังไม่หยุดหย่อนน่ากลัวไปสุดทุกอนูในร่างกายกำลังสว่างวับตัวเขาเป็นดังเตาไฟเมื่อคือมาฮึจู่ๆซือหาวก็รู้สึกว่าร่างกายผิดปกติร่างกายเนื้อส่องแสงพิเศษมีเสียงปานคลื่นยักษ์กำลังถาโถมเขาฉงนใจความรู้สึกแบบนี้วิเศษนักมันช่างคุ้นเคยทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นถึงความรู้สึกตอนที่หลับไหลยามข้ามผ่านหายนะสวรรค์มันเป็นเช่นนี้เนี่ยแหละ มันเป็นเรือสูงส่งหรือเขาเห็นเรือส่องแสงไหลรังเป็นทางซ่อนตัวอยู่แต่ละตำแหน่งปาการัศมีเจิดจ้าขณะเดียวกันอักขระสมบูรณ์ของหัตถ์สวรรค์ถูกเขาจับต้องเพียงชั่วพริบตาเขาก็ยังรู้อย่างลึกซึ้ง ไปเช่นไปเช่นที่คิด เขานะครับเข้าใจเต้นระสับเขารู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหมือนขุมทรัพย์ในกายกำลังจะเปิดออกมา มันนะครับเป็นเช่นนี้นี่เอง เลือดของ เลือดสูงสุดปรากฏขึ้นอีกครั้ง เพียงแต่มาซุกซ่อนเบาบางยิ่งนักแต่มันมีอยู่จริงกระทั่งตอนนี้เขาเปิดขุมทรัพย์ศักยภาพรอบด้าน เลือดสูงส่งจึงคือที่ปรากฏกายอย่างแท้จริงบอกข้าว่าเจ้าไม่เป็นไรแม้ข้ายังไม่บำเพ็ญเพียรจนมีพลังเซียนแต่มีหมอกเซียนปกคลุมแล้วเจ้าตายเสียเถิดผู้สืบทอดตำหนักเซียนตะโกนลั่นและพุ่งเข้ามาอยากให้หมอกชนิดนี้ปรากฏเขาจำเป็นต้องแผดเผาศักยภาพจนสิ้นมี นะครับสิ้นเปลืองพลังงานอย่างมหาศาลซื่อหาว ยังคงนิ่งสงบเมื่อรู้สึกถึงพลังของเรือสูงส่ง เขานะก็คำรามรั่นหัตถ์แห่งสวรรค์โคอีกครั้งซ้ำยังประสานเป็น หนึ่ง กับอัคราวัฏจักรสมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐิ มีหมอกเซียนปรากฏแล้วหรือข้าตังหาที่จะฆ่าเจ้าซื้อหาคู่เสียงเหี้ยมเรือรมดุจทะเลเขาดุจดังยักษ์กอดปฐมการคืนชีพยืนตะงานกลางปัตตภีสถานฟ้า ดินไร้เทียมทาน แท้ที่จริงแล้วร่างของเขาไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นแต่กลับรู้สึกเช่นนั้นราวกับกำราบสรรพสิ่งในร่างได้เรือสูงส่งซัดสาดในร่างกายปานมหาสมุทรส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว พุ่งไปทั่วอวัยวะหัตถ์แห่งสวรรค์รอมรวมกับอัคระวัฏจักรไม่รู้ว่ารุนแรงขึ้นเพียงใดซื้อหาวก้าวออกไปข้างหน้าฟาดฝ่ามือลงไปฟ้าดินสั่นสะเทือนเรือนลั่นบางเคล็ดวิชาของผู้สืบทอดตำหนักเซียนสลายตัวหมอกเซียนที่ถูกซื้อหาวตบจนกระจายหายรับไปในอากาศผุบผู้สืบทอดตำหนักเซียนตัวรอยปากพ่นเลือดกระเด็นกระดูกหัก ไม่รู้กี่ท่อนเป็นไปได้อย่างไรสองร่างของข้าบำเพ็ญเพียรพร้อมการมีศักยภาพไม่จบไม่สิ้นใหญ่จึงเป็นเช่นนี้ผู้สืบทอดตำหนักเซียนคำรามต่อฟ้าเรือสูงส่งในร่างกายเสือหาวเจิดจ้ายิ่งขึ้นอัคราแต่กำเนิดสองชนิดประสานกันแปรสภาพอย่างต่อเนื่องน่ากลัวไร้สิ่งใดเทียบเพียงเขาโบกมือร่างกายครึ่งซีกของผู้ตำหนักเซียน ของนะผู้สืบทอดตำหนักเซียนแทบจะเละไม่เป็นชิ้นดีกระเด็นออกไปอีกครั้งเขาเป็นเหมือนเซียนสงครามไร้เทียมทานชัดๆโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ